นิยายรัก นิยายเสียงเรื่อง พ่อหม้ายเถื่อนทวงสวาทตอนที่หนึ่ง เกือบสองทุ่มแล้ว อินทิดาสาวงามอายุ ยี่สิบห้า ปี เพิ่งจะปล่อยผมหยักศกสีน้ำตาลอ่อนลงจากทรงมวยผมง่ายๆ เพื่อเตรียมตัวอาบน้ำ สาวผิวขาว เอื้อมมือเตรียมหยิบผ้าขนหนูและชุดนอนออก เตรียมเอาไว้ ก็พอดีได้ยินเสียงเคาะประตูห้องแบบระรัว อาการแบบนี้คงไม่มีใครที่กล้าทำนอกจากยุวดีลูกสาวคนเล็กในไร่แห่งนี้ที่เธอทำงานอยู่กับอัศวิน พี่ชายของเธอที่มาเป็นสัตวแพทย์ สัตวแพทย์ให้กับที่นี่ แต่ไม่กี่วินาทีต่อมาประตูนั้นก็ถูกเปิดเข้ามาโดยที่อินทิดาไม่ต้องเอ่ยปากอนุญาตด้วยซ้ำ พี่อิน คุณแม่ได้ฤกษ์มาแล้ว จะทำยังไงดี ยุวดีสาวหน้าใสวัย ยี่สิบสอง ปี รีบร้องบอกด้วยสีหน้าที่แสดงความไม่สบายใจอย่างเห็นได้ชัด จริงหรอคะ อินทิดาเองก็ตกใจไม่น้อย ยุวดีทิ้งตัวลงนั่งที่เก้าอี้ตัวเล็กๆของอินทิดาอย่างไม่สบอารมณ์นัก มีหรือที่อินทิดาจะไม่รู้ว่าหญิงสาวรุ่นน้องคิดอะไรอยู่ เธออยู่กับยุวดีมานาน ทั้งที่เป็นทั้งพี่สาว เป็นทั้งเพื่อน และเป็นครูที่ดี และถึงแม้เธอจะไม่เห็นด้วยที่ครอบครัวของยุวดีอยากให้ยุวดีแต่งงานในวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปี แต่เธอก็รู้ดีว่ามันเป็นการแต่งงานทางธุรกิจที่มีความสำคัญกับไร่แห่งนี้มาก อีกทั้งเธอเป็นคนนอกเกินกว่าที่จะออกความคิดเห็นใดๆได้ทั้งนั้น วดีเจอเขาไม่ถึงสองครั้งด้วยซ้ำ แต่อีกเพียงสามอาทิตย์เท่านั้นนะพี่อิน วดีก็ต้องไปเป็นเมียของเขาแล้ว แล้วก็ต้องย้ายไปอยู่กับเขาแล้วด้วย โอ๊ย คนเราอ่ะจะแต่งงานกันได้เนี่ย มันต้องแต่งกันเพราะความรักไม่ใช่หรอคะ แค่คิดก็จะร้องไห้แล้ว ยุวดีทำท่าจะร้องไห้ขึ้นมาจริงๆ อินทิราจึงได้แต่ถอนใจหายใจออกมา เธอเองก็เห็นใจเช่นกัน แต่จะทำเช่นไรได้ จึงได้แต่ปลอบใจสาวน้อยที่มีความคิดเป็นของตัวเองสูง แต่พี่ได้ยินมาว่า เขาทั้งหล่อทั้งเก่ง สุภาพใจดี แถมยังมีเสน่ห์ ชนิดที่สาวๆไฮโซหลายคนหลงใหลได้ปลื้ม พี่ว่าคุณอิทธิพลน่ะ เขาต้องทำให้ เขาจะต้องทำให้คุณยุวดีมีความสุขแน่ๆค่ะ อินทิราพยายามเกลี้ยกล่อมให้กำลังใจสาวรุ่นน้อง แต่เขาเคยมีเมียมาก่อน แถมยังมีลูกติด แต่ก็ตายไปแล้วนะคะ อีกอย่างลูกของเขาก็ต้องหกเจ็ดขวบแล้ว ไม่ใช่เด็กๆเล็กๆสักหน่อย เธอยังคงปลอบใจสาวน้อยต่อไป แต่เราไม่ได้รักกันนี่นา พี่อิน วดีไม่อยากแต่งงานเลย ในที่สุดยุวดีก็ร้องไห้ออกมา มันทำให้อินทิราได้แต่รู้สึกสงสารสาวน้อยตรงหน้าเหลือเกิน สาวน้อยยกมือขึ้นปาดน้ำตา วดีได้ยินข่าวว่าเขานั่นแหละที่ฆ่าเมียของเขา และข่าวนั้นมันทำให้อินทิราเองก็ตกใจไม่น้อย จริงหรอคะ คุณวดีฟังผิดไปหรือเปล่า ถ้าเขาเป็นคนไม่ดีจริงๆ คุณพ่อกับคุณแม่ของคุณวดีคงไม่ยกลูกสาวให้เขาหรอกค่ะ เธอเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งกับข่าวลือ แต่เลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่พ่อแม่หวังดีต่อลูกสาวต่างหาก พี่อินก็แค่พยายามพูดให้วดีรู้สึกดี แต่มันไม่มีทางหรอกนะคะ เพราะคุณอิทธิพลน่ะไม่มีอะไรที่เหมือนกับ อยู่ดีอยู่ๆคำพูดของเด็กสาวก็สะดุดไปดื้อๆ ทำให้อินทิรานึกสงสัย เหมือนใครหรอคะ เออ หญิงสาวอึกอัก ก็เหมือนพี่ยุทธไงคะ หญิงสาวเอายุทธการพี่ชายของเธอมาอ้าง ถ้าเขาเหมือนพี่ชายของวดีสักนิดก็ยังดี แต่นี่เขาดูน่ากลัวพอๆกับชื่อของเขานั่นแหละ ไปไหนมาไหนก็ต้องมีบอดี้การ์ดไปด้วย ทำอย่างกับพวกที่มีธุรกิจสีดำๆเทาๆ หืม เขาน่ากลัว ไม่เห็นเหมือนที่พี่ยุทธกับพี่อัดเลย โธ่ คุณวดี จะไปเปรียบอะไรผู้ชายคนอื่นกับบรรดาหนุ่มๆเขาได้ยังไงล่ะคะ ใครๆก็รู้ว่าทั้งคุณยุทธกับพี่อัดน่ะตามใจคุณยุวดีจะตายไป ส่วนคุณอิทธิพลก็อีกคน เปรียบกันไม่ได้หรอกค่ะ อินทิราบอกยิ้มยิ้มคงเพราะยุวดีถูกเลี้ยงดูมาอย่างตามใจตั้งแต่เด็กๆ เธอถึงได้ติดนิสัยช่างงอแงเอาแต่ใจมาแต่ไหนแต่ไร จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ทั้งคู่จึงหันไปมอง แม่บ้านที่เข้ามารายงานว่าตอนนี้ทั้งอัศวินและยุทธการได้กลับมาจากกรุงเทพแล้ว สองสาวจึงเดินไปที่ตึกใหญ่แต่ทันเห็นทั้งคู่คุยกันอย่างออกรสกับบิดาของยุวดี สีหน้าท่าทางดูเคร่งเครียดอย่างใดพิกล แต่เป็นเพราะการมาของสองสาวทุกคนจึงจำต้องหยุดการสนทนาลง แล้วหันมายิ้มเป็นทับหน้ารับสาวงามทั้งสอง อินทิดาเดินไปกอดพี่ชายของเธอ อัศวินอ้าแขนออกเพื่อกอดน้องสาว แต่ส่งสายตาไปหาสาวอีกคนด้วยความคิดถึงที่มากกว่า เป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยหรือเปล่า น้ำเสียงของยุวดีที่เอ่ยถาม ฟังดูอ่อนหวานเป็นพิเศษ ไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่คิดถึงและเป็นห่วงคนที่นี่มากกว่า คำพูดของอัศวินฟังดูราบเรียบ แต่สายตาที่แสดงออกทำให้หัวใจของคนฟังพองฟู ยุวดีหัวใจเต้นแรง แต่พยายามเก็บกดเอาไว้ ก่อนที่ทุกคนจะเริ่มพูดจาและพูดคุยกันอย่างออกรสเรื่องงาน เพราะทั้งคู่ได้ไปทำงานทางธุรกิจ จึงถ่ายทอดเรื่องงานให้อเนก ผู้เป็นประมุขของบ้านฟัง ก่อนที่ยุทธการจะเปลี่ยนเรื่อง จริงสิ พี่ได้ข่าวมาว่าคุณแม่ได้ฤกษ์มาแล้วไม่ใช่เหรอวดี คำถามนั้นทำให้ยุวดีใจหาย เธอหันมาสบตากับอิทธิดาอย่างอ่อนใจ ค่ะ อีกสามอาทิตย์ อเนกรู้ดีว่าบุตรสาวผู้เป็นที่รักไม่เต็มใจนัก หากแต่เธอก็ควรเข้าใจว่ามันเป็นหน้าที่ของบิดาอย่างเขาที่จะจัดสรรคู่ครองที่เหมาะสมให้อย่างสมเกียรติ และคนอย่างอิทธิพลก็มีเงินมีฐานะ ซึ่งเขาวางใจ ให้ดูแลลูกสาวอย่างไม่คิดอะไร เพราะเขาเองก็ไม่คิดว่าคนอย่างอิทธิพล เพราะเขาเองก็คิดว่าคนอย่างอิทธิพลคงจะรักและดูแลน้องสาวสุดที่รักของเขาได้ คุณแม่คงจะเตรียมทุกอย่างเอาแล้ว ส่วนวดีก็แค่รอ ยุวดีตอบคำถามของพี่ชายด้วยสีหน้าอันเศร้าหมอง อินทิดาได้แต่เอื้อมมือไปกุมมือของยุวดีเอาไว้ จึงไม่ทันเห็นสายตาของพี่ชายของเธอเอง ที่กำลังทอดสายตามองยุวดีด้วยสายตาอาทร อย่าเพิ่งคุยกันมากนักเลย มาเหนื่อยๆไปอาบน้ำอาบท่า เตรียมตัวพักผ่อนก่อนดีกว่า อเนกตัดบท ทุกคนจึงต้องต่างแยกย้าย อินทิดากอดแขนพี่ชายของเธอเพื่อกลับไปยังบ้านพักที่ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากบ้านหลังใหญ่ ส่วนสามคนพ่อลูกก็ต่างหันหลังกลับห้องพักของตนไป โดยไม่รู้เลยว่ายังมีหนุ่มสาวอีกคู่ที่แอบออกมาพบกันท่ามกลางแสงจันทร์และหาทางออกให้กับการตัดสินใจและเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอีกสามสัปดาห์ข้างหน้านี้ จบแล้วนะคะ พ่อหม้ายเถื่อนทวงสวัสดิ์เนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนอะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ต่อฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ